สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพบกัน ในสถานี Senior Station เอ่อเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการซอยต้นไม้หรือการดูแลต้นไม้ที่จบแล้วนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงที่หายไปหลายวันนะครับ พอดีช่วงนี้ทีมงานไม่ค่อยว่างนะฮะนะฮะ ก็มีเวลาก็จะค่อยๆ ทำคลิปทยอยลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็รบกวนติดตามกันไป นะฮะสำหรับวันนี้ ที่ ผมเกริ่นนำไปเมื่อกี้นี้คือ การดูแลไม้จบหรือการซอยต้นไม้นะครับ คือ Bonsai เนี่ยนะฮะไม่ไม่จำเป็นว่า สร้างจบแล้วมันจะจบเลยไม่ใช่นะครับการสร้างต้นไม้จบสมบูรณ์แล้วเป็นทรงแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องดูแลต่อไปนะฮะ การดูแลเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากการดูแลต้นไม้ให้อยู่ในรูปทรงเดิมไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก นะครับหรือดู กิ่ง ของเขาไม่ให้บวมหรือเสียนะครับเป็นสิ่งสำคัญการดูแลต้นไม้ที่จบแล้วเนี่ย สำคัญพอๆกับการสร้างต้นไม้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ในวันนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นมือใหม่มือเก่ามี Bonsai ที่จบแล้วหรือยังไงเนี่ยนะฮะเอ่อผม ขอนำเสนอในในมุมมองของผมที่ผมเคยทำนะครับว่าสิ่งที่ผมทำทำแบบนี้นะฮะอาจจะ ตรงกับ ที่ท่านเคยได้ยินหรือไม่ตรงบ้างนะครับก็ ก็ไปพิจารณาไต่ตองดูนะครับแต่ สิ่งที่ผมทำคือเป็นวิธีส่วนตัวของผมบางส่วนผม จากประสบการณ์ นะฮะจากตำราคิดเองบ้างอะไรบ้างนะฮะ สรุปสรุปมา เป็นคลิปให้ท่านดูในวันนี้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นโมกหนูซ้อนนะฮะก็เป็นไม้ที่สร้างมา เอ่อได้สักประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆนี่ เราปล่อยเขาไว้ไม่ไม่ได้รับการดูแลนะฮะไม้ก็จะ ฟูออกมานะฮะหรือบางส่วนกิ่งพวกนี้ผมต้องการเลี้ยงให้ได้ขนาดนะฮะก็ ก็ต้องปล่อยให้เขายาวนะครับ แต่การทำให้อยู่ทรง คือได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วการซอยต้นไม้ให้อยู่ทรงเนี่ยมัน เป็น ความสามารถส่วนบุคคลนะฮะแต่ละคนเนี่ยจะมีเทคนิคต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ ผมสรุปง่ายๆก่อนว่า เมื่อ Bonsai สร้างจบแล้วเนี่ยครับ เราจะมีวิธีการดูแลของเขาเนี่ยสามวิธี ที่จะไม่ให้ไม้เสียทรงแล้วก็กิ่งไม่เสีย นะครับสามวิธีนี้ผมก็ อย่างที่ประมวลผลมาเองนะครับก็คือการเล็ม นะฮะเล็มก็คือตัดนิดหน่อยนะฮะนิดๆตัดใบสองใบนะครับ การซอย การซอยก็คือการตัดเข้าไปให้ได้พุ่มได้ทรง นะครับ นะฮะการเล็มต่างกับการซอยนิดนึงนะครับก็คือ การเล็มเนี่ยเราเราจะแค่จะเล็มๆให้มันอยู่อยู่ตัวเล็มยอดใหม่ๆไม่ให้มันพุ่งออกมาใหม่นะครับ ส่วนการซอยเนี่ยเมื่อไม้มันเกินพุ่มออกมานะครับเมื่อไม้เกินพุ่มออกมา เราจะตัดเขาออกไปนะครับ ซอยเข้าไปนะครับ แต่การเล็มเนี่ยคือการคุมทรงนะครับ นะฮะส่วนการซอยเนี่ยผมจะตัดเยอะนิดนึง เยอะมากกว่าเล็มนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือการ cut back cut back หรือการย้อนนะฮะที่นักเล่นเขาจะเรียกว่าย้อนย้อนนะครับย้อนก็หมายความว่ากิ่งที่เราสร้างออกมาเนี่ย เมื่อเราสร้างไม้มาจบแล้วเนี่ยบางครั้ง ในกิ่งรายละเอียดของเขาเนี่ยจะใหญ่เกินไปนะครับหรืออาจจะทำให้ กิ่งนั้นบวมนะครับเราก็จะตัดย้อนเข้าไปให้ลึก ลึกกว่าการซอยอีกเพื่อสร้างรายละเอียดกิ่งขึ้นมาใหม่ นะฮะการเล็มนี่รายละเอียดจะไม่เสียนะครับการซอยรายละเอียดก็จะไม่เสียแต่ถ้าการย้อนเนี่ยคือการสร้างรายละเอียดใหม่ขึ้นมาให้ปลายกิ่งเราเรียวกิ่งไม่บวมนะครับ เอ่ออย่างเช่นต้นต้นโมกนะฮะถ้าเราซอยหรือ เอ่อหรือเล็มอยู่ที่จุดเก่ามากๆเนี่ยปลายกิ่งเขาจะบวมนะครับปลายกิ่งเขาก็จะบวม เมื่อเราซอยอยู่ เอ่อไม่มีการตัดเข้าไปเพื่อสร้างรายละเอียดใหม่เนี่ยปลายเขาจะบวมไม้มันจะเสียนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีการตัดย้อนซึ่งการตัดย้อนจะเสนอกันใน คราวต่อไปนะครับ ส่วนคราวนี้ผมจะมาคุยกันเรื่อง เรื่องซอยเรื่องเล็มเนี่ยนะฮะคือพุ่มของต้นไม้เนี่ยครับ โดยทั่วไปโดยทั่วไปก่อนนะครับอันนี้เป็น เป็น ในความเข้าใจของผมนะฮะพุ่มของผมเนี่ยจะเป็นในลักษณะของหลังเต่านะครับ หลังเต่าหมายความว่า อันนี้คือกิ่งนี่คือพุ่มไม้ทางด้านเนี่ยเราจะเรียบนะฮะ พุ่มไม้เนี่ยด้านใต้จะเรียบ ส่วนที่มันเราเกินออกไปเนี่ยเราจะเอาออก กิ่งที่ทิ่มลงเนี่ยนะฮะเราเอาออก นะฮะที่เป็นพุ่มหลังเต่าเพราะว่า ยังไงด้านในเนี่ยมันไม่โดนแสงแดดนะแสงแดดมันเข้ามาทางนี้ มันเข้าไม่ถึงข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพุ่มด้วยธรรมชาติของมันเองนะฮะ วิธีการ วิธีการซอยหรือเล็มเนี่ยมันจะใช้กันด้วยด้วยกันสองวิธีในการดูแลไม้จบนะฮะส่วนเรื่องการย้อนเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่ รายละเอียดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะจะเห็นได้ว่าในลักษณะช่วงนี้ กิ่ง พุ่มมันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้องเป็นหลังเต่านะครับด้านด้านใต้พุ่มจะต้องเรียบนะครับส่วนนี้มันเกินเราจะเอาออก พอเราเอาเอาด้านใต้ของกิ่งออกเนี่ยนะฮะเราจะเห็นชั้นอย่างชัดเจนในทันทีเลยครับ จะมีช่องว่างทันทีเลยของต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยนะฮะเอาเอาใบด้านใต้ออกหรือตัดเอาก็ได้นะครับ ตัดเอานะฮะแล้วก็ตัดเอาใบด้านใต้ออกนะครับ เวลาเราซอยต้นไม้ครับหรือการเข้าลวดเราจะทำจากกิ่งล่างเข้าไปหาข้างบนนะครับ เวลาเราซอยต้นไม้เนี่ยสมมุติว่าเรายังนึกอะไรไม่ออก นึกอะไรไม่ออกทำกรรไกรสี่สิบห้าองศาไว้ก่อนนะครับ ทำกรรไกรสี่สิบห้าองศาไว้ก่อนแล้วเราตัด ตรงไหนเกินเราตัดออก เพราะฉะนั้นไม้เราจะไม่เสีย นะครับการการตัดหรือการซอยเนี่ย นะฮะเราจะตัดบริเวณนี้ครับ ผมจะยกตัวอย่างกิ่งนี้ให้ดูนะครับ คือต้นไม้เนี่ยมันจะมี ข้อตาของเขานะครับ ข้อตาของเขานะครับ นี้เราจะตัดระหว่างข้อตานะครับ เราตัดตรงไหนต้นไม้จะแตกตรงนั้นนะครับถ้าเราถ้าเราตัดตรงนี้หมายความว่าเราต้องการให้ไม้แตกคู่นี้นะครับ แตกคู่นี้ ถ้าเราต้องการให้มันแตกด้านในอีก เราก็ตัด ตัดด้านในเขาก็จะแตกคู่ในออกมานะครับ อันนี้คือวิธีการการ การตัดต้นไม้นะครับ ดูแลไม้จบนะครับทุกทุกประเภทฮะแทบทุกประเภทใช้ใน หลักการที่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของกรรไกรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกรรไกรที่มันอเนกประสงค์ที่สุดก็คือ ขาวแดงนะครับ ขาวแดงเนี่ยเราใช้ได้ทั้งซอยทั้งเล็ม นะฮะตัดรากหรืออะไรอย่างนี้นะฮะของดีราคาถูกนะครับ ส่วน ผมจะแยกแยะกรรไกรให้ดูแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้มันจะใช้อุ้งมือในการตัดนะฮะใช้กำลังจากอุ้งมือ เหมาะสำหรับที่เราจะใช้งานหนัก ก็เราจะใช้ในการตัดรากนะครับ ตัดราก ส่วนกรรไกรถ้าเราสังเกตนะฮะพวกนี้ จะเป็นตัวปากแหลมและยาวเข้าลึกเพื่อ เหมาะกับการ ซอยหรือเก็บกิ่งไม้ด้านใน ด้านนอกด้านปลายอะไรนะครับ ส่วนตัวนี้ไว้สำหรับซอยต้นไม้โดยตรงดูสภาพแล้วเขาค่อนข้างจะบอบบางเราจะไม่นำมาใช้ตัดกิ่งที่มันใหญ่นะฮะเพราะว่าจะทำให้กรรไกร เอ่อเสียทรงได้นะครับส่วนกรรไกรตัวนี้ เอ่อเป็นกรรไกรที่เราใช้ได้หมดทุกอย่างทั้งซอยทั้งเล็มทั้งตัดกิ่งอะไรนะครับก็ใช้ได้ ส่วนตัวนี้ผมผมเอ่อชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันใช้ถนัดมือนะครับ ส่วน ตัวนี้มันจะเป็นกรรไกรตัวเล็กที่ด้านในนะฮะด้านในจะมีช่องว่างนี้ไว้ตัดลวดได้นะครับอันนี้เหมาะสำหรับเวลาเราทำต้นไม้นะครับเวลาเราทำเข้าลวดเราจะได้ไม่ต้องวางนะครับเราก็เข้าลวดไปเวลาตัดก็ตัด นะครับตัดตัดลวดได้นะครับตัด ไว้สำหรับทำไม้เล็กๆไม้ขนาดกลางคือมันอยู่ในมือเราไม่ไม่ต้องวางนะครับก็เข้าลวดไปอะไรไปนะฮะ ซึ่งกรรไกรต่างๆเนี่ย ประโยชน์แต่ละตัวเนี่ยมันมันก็ต่างการวิธีการใช้ก็ต่างกันแต่ว่า อยู่ที่เราถนัดที่เราจะใช้ตัวไหนเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้หมดนะฮะ ที่กลางๆเลยก็คือขาวแดงนะฮะใช้ได้หมดทุกทุกประเภทนะฮะราคาถูก นะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องมือต่างๆ ซึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีมันครบหรอกครับนะฮะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เราจะเจอกันก็คือการเปิดหน้าไม้นะครับ ในลักษณะของไม้ทรงต้นก่อนนะครับการเปิดหน้าไม้หมายความว่าเราจะให้เห็นช่องว่างของหน้าไม้เนี่ยประมาณสองส่วนของลำต้นนะครับแล้วเราจะปิดช่องบนไว้หนึ่งส่วนนะครับ อันนี้เปิดก็คือการ แยกชั้นของเขานะครับเพื่อให้เห็นโครงสร้างของต้นไม้นะครับ ถ้าต้นไม้เราโครงสร้างดีเปิดเยอะนิดนึงถ้าโครงสร้างไม้ของเรา ไม่ค่อยดีเราก็ปิด เอ่อเปิดจุดเด่นปิดจุดด้อยนะครับ ปิดก็คือปิดให้เห็นน้อยหน่อยนะครับถ้าโครงสร้างเราดีก็เปิดมากหน่อยนะครับและการการซอยไม้เนี่ยนะครับ แต่ละพุ่มของเขาเนี่ยมันจะไม่เกยกันหมายความว่าพุ่มใครพุ่มมันนะครับอย่างเช่นพุ่มนี้ กับพุ่มนี้คนละพุ่มกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันรวมเป็นชุดเดียวกันเราจะต้องแยกพุ่มออกจากกันพุ่มใครพุ่มมันนะครับ พุ่มนี้จะเป็นไม้พุ่มหนึ่งพุ่มนี้จะเป็นไม้พุ่มหนึ่งสองกิ่งสองพุ่มเนี่ยกิ่งมันจะมาเกยกันเพราะฉะนั้นเราต้องแยกพุ่มมันออกนะครับคือให้อยู่พุ่มใครพุ่มมันนะครับ เมื่อถูกแยกพุ่มออกต้นไม้ก็จะเป็นพุ่มใครพุ่มมันนะครับจะพุ่มจะไม่รวมกันนะครับสองพุ่มก็จะไม่รวมกันเป็น ชุดของเขาชุดหนึ่งนะฮะชุดทางนี้ชุดหนึ่งครับ ครับก็ เป็นภาพก่อนทำกับ หลังทำนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างคือเราจะเห็นชั้น ชัดเจนขึ้นนะครับ ชั้นของต้นไม้นะฮะเราจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นพุ่ม ที่ชัดเจนขึ้น ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็น เบื้องต้นวิธีการซอยต้นไม้นะครับ แบบง่ายๆ คือการดูแล Bonsai เนี่ยเราจะต้อง ดูแลสม่ำเสมอ เพราะว่า Bonsai เป็นต้นไม้ที่ มีชีวิตเติบโตอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างน้อย สองเดือน เราก็ต้องมาดูแลกันทีนึงสำหรับไม้จบนะครับ อยู่ที่ชนิดของพันไม้นะครับว่า โตช้าโตเร็วยังไงนะครับ อยู่ที่เวลาของเรานะครับ เพราะฉะนั้น เลี้ยง Bonsai ต้องให้ความสำคัญกับเขานะครับ ใช่ว่า เราทำได้ แล้วไม่ได้ทำต้นไม้ไม่ไม่ไปไหนฮะไม่จบไม่ไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงนะครับ ต้อง ดูแลอยู่สม่ำเสมอทำอยู่บ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ เชื่อว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับซึ่งเป็นการ ซอยต้นไม้นะฮะ ส่วนทักษะในการซอยเนี่ย ทำไปเรื่อยๆครับการยิ่งตัดยิ่งแน่นนะครับ เราทำบ่อยๆมันจะมีทักษะไปเองนะครับ นะฮะเมื่อเราซอยจบแล้ว ก็ หมุนเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าขาดเหลือตรงไหนไหมนะครับ เพราะฉะนั้น ไม้จบก็ยังต้องดูแลนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอลากันแค่แค่นี้ก่อนนะครับเอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้พบกัน ต่อไปในนานๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ